เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ จริงๆในคลิปที่แล้วที่เปิดแพ็ค พรีเมียมแพ็ค ศูนย์หก ยู เนี่ย ควรจะได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ แต่พอดีลืมปิดเสียงเพลงในเกมนะครับ ก็เลยต้อง เอาเป็นว่าตัดเสียงออกแล้วใส่เพลงเข้าไปแทนเลยแล้วกันนะครับ เลยไม่ค่อยได้พูดคุยนะ โอเคก็อย่างที่รู้กันว่า ผมก็ไม่สบายไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วช่วงไม่สบายก็ไปเล่นแล็กนะครับ แล้วก็ติดเลยติดงอมแงมนะ แทบจะ ย้ายไปเล่นแล็กแล้วด้วยซ้ำนะครับ โอเค วันนี้กลับมาเราจะมาเปิดแพ็ค ไม่ใช่เปิดแพ็คนะ โปรแลกเชลนะครับ เราก็แลกกันไว้แล้วนะ ครั้งนี้มัน ไม่ เรียกว่าไงอะ เรียกว่ามันไม่ได้น่าสนใจเท่าครั้งที่แล้วที่ผมเปิดไปหลาย ไอ ดี มากนะครับ ครั้งนี้ ไอ ดี เดียวพอนะครับ รู้เรื่องนะ เพราะมันแค่บวกสามมันไม่ได้ลุ้นแบบ บวกสี่บวกห้าบวกหกนะครับ คือไอ้โปรเนี่ยมันควรจะออกมาก่อนนะ แล้วไอ้โปรบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกน่าจะออกมาทีหลังนะครับ โอเค มา ใบแรกครับ ดันนี่ แดเนียลเวส ห้า เอ็ม เท่านั้นนะครับ ใบที่สองครับผม อ่ะ ชไนเดอร์ ไม่รู้ว่ามันจะยิ่งกว่า World Best หรือเปล่า แต่ค่าพลังมันยิ่งกว่ามาแล้วนะ ก็ใช้ได้อยู่ของฟรีนะครับ สิบหกล้านแปดแสน มาที่ ศูนย์หก ยู นะครับ มา ใบแรกครับ โอ้ เอฟล่า ออกกันกระจุยกระจายเลยตัวนี้ ออกบ่อยที่สุดในโลกแล้วนะครับ นี่คือเลือกแล้วใช่ไหมเนี่ย มา อีกใบหนึ่งครับ ขอร้อยเอ็มไปหน่อยมา อื้อหือ ทำไมถูกจังอลอนโซ ขายถูกเพราะว่ามัน นี่แหละ โปรโมชั่นแลกเชลนะครับ โอเคก็จบกันไปอย่างรวดเร็วนะครับ สิบ ดับเบิลยู ได้ชไนเดอร์มายังแพงกว่าอีกนะครับ โอเค ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ติดตามกันได้เรื่อยๆนะ เดี๋ยว สักช่วงหนึ่งที่ สุขภาพสมบูรณ์แล้วก็จะกลับมา stream เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เล่นแล้วก็ตามมากันได้ที่เซิร์ฟชาออสนะครับ เคออสอะไรก็ว่าไปนะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนเลยกันนะครับผม สวัสดีครับ